เกิดอะไรขึ้นศิลปินดังแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฐิติวุฒิวารุณนั่นเองค่ะพี่น้อง ต้องบอกก่อนนะคะว่าไปเห็นมากก็ถือว่าตกใจเพราะว่าแบบศิลปินดังระดับแบบแอนอรดี ตีชัยณรงค์ใหม่พัชรีบิวจิตรหรือพี่มอสหรือว่าทุกคนนะคะที่เป็นศิลปินรวมไปถึงนุ่นธิดาพร ทุกๆคนในแวดวงหมอลำนักร้องลูกทุ่งในประเทศไทยนะคะที่ประมาณหลายคนได้เกือบ10คนได้ส่งกำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะตอนนี้ก็ถือว่ากำลังก้าวผ่านมรสุมชีวิตมาในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานะคะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่เป็นมรสุมที่หนักมากๆและทางศิลปินหลายๆคนก็ค่อยให้กำลังใจอยู่ห่างๆแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือผ่านไปบ่ได้ผู้ใดเห็นผ่านไปบ่ได้เลยนะคะพี่น้องเพราะว่าก็เอ็นดูสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ได้มีการโพสต์อัปเดตเรื่องเล่าชีวิตเรื่องเล่าลูกเรื่องเล่าหมาเรื่องเล่างานเรื่องเล่าค่ายเรื่องเล่าแม่อยู่เรื่อยๆทางเพจ Facebook ตนเองนั่นเองค่ะพี่น้องแต่กับบ่วายนะคะมีกระแสเข้ามาทุกมือทุกเว้นค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้ค่ะเห็นแบบคนไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายจนเพื่อนฟินแลนด์ต้องแคปแล้วกลับไปแบบขอขอบคุณกำลังใจเนาะเพราะว่าหลังจากที่ประมาณมือสองมือที่ผ่านมาเป็นฟินแลนด์นะคะได้โพสต์บอกว่าความรู้สึกตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าจังซี่ซึ่งโพสต์นี้นะคะกับเป็นโพสต์ที่ทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะคะโพสต์ลงทาง Facebook ฐิติวุฒิวารุณนั่นเองค่ะพี่น้องเป็นการโพสต์คลิปนะคะน้องนาริตะน้องโตเกียวค่ะเป็นการโพสต์แบบเอารูปที่ถ่ายนำลูกนะคะหลายๆรูปมาแปะกันพี่น้องมาแปะแล้วก็ให้มันรันไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องเป็นรูปของลูกเพิ่นนั่นแหละแล้วก็ใส่แคปชั่นที่ทำให้ทุกคนมองข้ามไม่ได้ทุกคนต้องเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ทราบกันอยู่นะคะว่าเพื่อนฟินแลนด์บ่ได้อยู่นำลูกลูกก็อยู่นำทางฝ่ายแม่เนาะทางคุณป้าก็เป็นคนเลี้ยงเพราะว่าทั้งแม่ทั้งพ่อก็มีงานรับงานซุมื้อเดินทางซุมื้อซุเว้นแล้วหลังจากที่โพสต์นะคะก็มีพี่ใหม่พัชรีก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่าโอบกอดเสมอเด้อเฒ่าแล้วก็อีโมจิหัวใจพี่ใหม่พัชรีก็เป็นศิลปินที่ไม่เคยทิ้งบ่เคยถิ่มบ่เคยป๋าศิลปินในแบบวงเดียวกันค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่แอนอรดีนิชานันก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเข้มแข็งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอนะเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่แอนอรดีก็เป็นคนถือว่ามีลูกแล้วลูกบุญธรรมกับซ้ำลูกเจ้าของอีหลีก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ว่าการที่ห่างลูกนี่มันคิดฮอดส่ำใดแล้วกว่าสิได้พ้อกันนี่โอ้โห ล่าสุดไปหาก็ไม่เจอ รอวันที่ 10 11 นี้จะเจอหรือเปล่า บ่ว่าจะเป็นพี่นุ่นธิดาพรสายรักนะคะ ก็เป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆ เป็นศิลปินอินดี้ก็บอกว่าห่วงใยนะเพื่อน พี่น้อง สำหรับพี่นุ่นธิดาพร แล้วก็มีเวชกร แล้วก็มีจิตรชริยา นั่นก็คือพี่บิวจิตรนั่นเอง เทคแคร์เสมอพ่อบิ๊ก เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ แล้วส่วนของ FC ก็แห่ส่งกำลังใจเยอะแยะมากมาย และกะมีพี่น้องทางเป็นฟินแลนด์หลังจากนั้นนะคะ หลังจากมีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย เพิ่นก็ได้เอาไปโพสต์ค่ะ ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเป็นการแคป แล้วก็เอาคอมเมนต์มาแปะในรูปของตนเองนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นคอมเมนต์ของพี่นุ่นธิดาพร แล้วก็พี่แอนอรดี แล้วก็พี่ใหม่พัชรีนั่นเอง แล้วก็ได้ให้แคปชั่นว่า แค่เห็นคอมเมนต์ก็มีแฮงใจจัง เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็แท็กพี่แอนอรดี นุ่นธิดาพร แล้วก็พี่ใหม่พัชรีนะคะ หลังจากที่ออกไปก็มีศิลปินเข้ามาคอมเมนต์อีก บ่ว่าสิเป็นพี่เบิ้ลปทุมราชก็บอกว่า เออ พี่น้อง นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีพี่ตรีชัยณรงค์ โอ้โห เป็นศิลปินระดับแกรมมี่โกลด์เลยนะคะ มาให้กำลังใจ เป็นอีโมจิสู้ๆ อีโมจิจับมือ แล้วก็อีโมจิหัวใจนั่นเองค่ะ แล้วก็มีครีเอเตอร์คนดัง อย่างเช่นพี่แตงโมเนาะ พี่แตงโมอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ที่เพิ่นเปิดร้านส้มตำดังๆ นั่นเอง เป็นสาวสอง เพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจ และพี่นุ่นธิดาพรก็ได้เข้ามาให้กำลังใจต่ออีกนะคะ สำหรับเรื่องนี้ ให้กำลังใจเพื่อนฟินแลนด์บอกว่าเธอเก่งที่สุดแล้ว กำลังใจเด้อเพื่อน เสี่ยวหมอ ทองเบศ แฟนพี่นุ่นธิดาพรก็บอกว่ารักนะ แล้วก็อีโมจิหัวใจค่ะ โอ้โห เยอะมากๆ นะคะสำหรับศิลปิน และก็รวมไปถึง FC พี่คะแนนเหมือนกันนะคะ พี่คะแนนก็เข้ามาให้กำลังใจ พี่บิ๊กภูมาลินทร์ กำลังใจครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง โอ้โห ศิลปินคนดังเยอะแยะมากมาย ทุกคนไม่พูดอะไรมาก แต่ก็เห็นถึงความแบบคิดถึงลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ส่วน FC นะคะ ก็ได้มีการออกมาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายคือกันค่ะพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยเสมอนะจาก FC บางทีก็พูดอะไรมากไม่ได้ กำลังใจท่วมท้น ไม่ต้องคิดมาก ทุกอย่างจะดีเอง ฟ้ามีตา ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลาเนาะ ทุกอย่างมันคือความจริง ส่วนเรื่องลูกนะคะ เมื่อเขาโตสักวันเขาจะเข้าใจและเขาจะรู้ว่าพ่อเป็นยังไง แม่เป็นยังไง ขอแค่ทุกคนมีเหตุผลนั่นเองค่ะ ส่วนมาก FC ก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ถือว่าเรื่องนี้เฮ็ดให้เห็นเลยว่าศิลปินหลายๆ ท่านบ่ถิ่มบ่ป๋าบอสบิ๊ก บ่ถิ่มบ่ป๋าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ให้กำลังใจ เพราะว่า ที่เพิ่นโพสต์รูปลูกนี่ สาวเนยเห็นก็ยังแบบ ก็เข้าใจอยู่ว่าแบบห่างลูกแล้ว ไม่มีโอกาสได้แบบไปเลี้ยงลูกเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนกะเฮ็ดงานกลับมาว่างๆ ก็มาหาลูก มานอนนำลูก ซุมื้อนี้หาว่าง บางมื้อกะทางนั้นบ่ว่างจั่งซี้ บ่มีโอกาสได้พบพ้อกัน มันกะถือว่าเป็นการคลาดเคลื่อนทางความคิดถึงที่พ่อมีต่อลูกนะคะ เพราะว่าจากที่ติดตามมากะ เพื่อนฟินแลนด์บ่ได้พ้อโตเกียวนาริตะสักพักหนึ่งแล้วเนาะ กะถือว่าคิดฮอดนั่นแหละ ความรู้สึกตอนนี้ไม่พูดอะไรมาก แต่โพสต์รูป โพสต์คลิปวิดีโอกับลูกก็เห็นแล้วว่ากำลังใจท่วมท้น แล้วคนกะเข้ามาส่งกำลังใจ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แตกตื่นมากๆ ที่สาวเนยไล่มาว่าหั้นประมาณ 10 กว่าคนได้ค่ะพี่น้อง อาจจะเห็นบ่หมดทุกคน แต่หลักๆ กันนี่แหละค่ะ เบิ้ล ปทุมราช แอน อรดี ใหม่ พัชรี คะแนน นุ่น ธิดาพร ทองเบส พี่ตี ชัยณรงค์ แล้วก็พี่บิ๊ก ภูมิลินทร์ ที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็มีอีกแบบพี่แตงโม แล้วหลายๆ ท่านที่เป็น FC ที่บ่เคยถิ่มบ่เคยปะผู้ใหญ่ฟินแลนด์คือกัน จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะคะ ก็เขาจะเฮ็ดงานไป เก็บเงินหลายๆ แล้วก็จักหน่อยก็หาได้ลูกมาอยู่นำ รอวันที่ 10 11 นี้ อาจจะได้เจอลูกและอาจจะได้กอดลูกอย่างเต็มอิ่ม แบบเป็นวันเกิดของผู้ใหญ่ฟินแลนด์นั่นเองค่ะ ก็รอเบิ่งว่าสิจัดยิ่งใหญ่ขนาดใด เห็นว่าแบบรับเชิญคนมาหลายเยอะแยะมากมาย จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะ สำหรับประเด็นนี้ และก็ฝากผลงานผู้ใหญ่ฟินแลนด์นำ ช่วงนี้ก็ได้มีการทยอยถ่าย MV ทยอยปล่อยเพลงทางศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิก ซึ่งจะทยอยเฮ็ดเพลงให้แทบทุกคน จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะ เพราะว่าศิลปินเพิ่นหลายอีหลี ก็ค่อยๆ เรียงลำดับไปเนาะ เพลงผู้ใดแต่งแล้วก่อน ถ่ายแล้วก่อน อัดแล้วก่อน เฮ็ดแล้วก่อน ก็ค่อยๆ ไปซัพพอร์ตเพิ่นทางยูทูบโตเกียวมิวสิกนั่นเองค่ะ พิมพ์เข้าไปก็เห็นเลย โลโก้ของเพิ่นก็เป็นโลโก้สีออกม่วงๆ นั่นแหละค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามไว้นำ สำหรับมื้อนี้สาวเนย Esarn kabkhao ก็มีเรื่องมีราวเพียงส่ำนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้นำค่ะ